เคลียร์หาพี่น้องนี่นี่ จนเฒ่าพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวสิลองเคลียร์หาหมู่ หมู่เห็ดเบิ่งพี่น้องนี่ ว่าสิมีบ่พี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นห้อย ห้อยหอย หอยมากัดกินพี่น้องนี่ อันนี้คือเห็ดปวกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนี่ เบิ่งแค่นี้ก็ฮู้แล้วพี่น้องว่าเป็นเห็ดปวกพี่น้องนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่ ก็ ดอกก็ถือว่าสมบูรณ์พี่น้องนี่ คือห้อย หน่วย บ่ฮู้ว่าชื่อหอยหยังนะนี่ มากิน อยู่กรุงเทพก็มีเห็ดปวกพี่น้อง ผมก็ไปพ้อบรรยากาศ เห็ดปวก มาหลายปีแต่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ สดๆเลยครับพี่น้องนี่ ผมก็ได้เคลียร์เบิ่งแรกนี่พี่น้อง บ่มีบ่มีพี่น้องบ่มี นี่ มีดอกเดียวนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวมื้อใหม่ผมสิมาจอบเบิ่งใหม่พี่น้องนี่ แต่อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบแน่นอนพี่น้องเห็ดปวกตาบพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวมื้อใหม่สิมาจอบเบิ่งใหม่พี่น้องนี่ ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ